กูยังคงให้อยู่กับน้ำบ้องบำรุงดวงกายตั้งแต่น้ำท่อมเพลงกูจะดังกูชูไวรัลฟ้าบนสะทุนแล้วก็ไอป้อมกูกำลัง go to the best กูพยายามจะเป็น best พวกมึงนั้นกลับกูไม่เห็นและสวัสดิ์หนึ่งบนคอต้องมีเพชรกูยังคงให้อยู่กับน้ำบ้องบำรุงดวงกายตั้งแต่น้ำท่อมเพลงกูจะดังกูชูไวรัลฟ้าบนสะทุนแล้วก็ไอป้อมกูกำลัง go to the best กูพยายามจะเป็น best พวกมึงนั้นกลับกูไม่เห็นและสวัสดิ์หนึ่งบนคอต้องมีเพชร ตอนกลางคืนพวกก็นั่งยีใบเหมือนว่าเธอต้องการกูเหมือนพวกเธอมีใจลง story แล้วพวกเธอ reply แล้วพวกมึงไม่ต้องพูดเหมือนพวกมึงดีตายพวกกูมีเพราะเป็นขนมขบเคี้ยวแต่พวกกูแดงกำก็สลบจบเดียวเมียพวกมึงหวานกูเลยสบสุดเฟี้ยวแล้วพวกกูไม่ต้องการเหมือนหนังสือบทเดียวกูก็นั่งหาอยู่กับแก๊งไฟอยู่กับแก๊งเงินอยู่ในแบงค์ฉีดแต่ว่าแต่ก่อนแต่ไม่เคยจะแดงแต่ว่ากูเจ๊งแต่พวกกูแดงฉีดกูเลยจะมาพูดเรื่องวันเก่าเรื่องสองเราฟังแล้วก็ sad ดีตอนที่กูเมามันก็ช้ามันเต่าโลกมันเบาขอให้ได้โชคดีตีหนึ่งตีสองกูไม่เคยจะนอนลงยังไม่จะนอนตากูยังได้เหมือนกับเวนอมแต่คาปูชิโน่ไว้สุดท้ายให้กี่โมงตอนนี้กูเมาแล้วไม่ไหวแล้วไล่มือให้หน้าเหมือนอยู่อเมริกาตอนนี้กูลอยเดินไม่ไหวแล้วให้เธอมาที่บ้านฉันไม่มีที่ที่อาแต่กินที่ตัวฉันคิด ลอยไปกับน้ำมองยีไปกับน้ำท่อมใส่พันลมบานลงไปในหม้อกูไม่ได้มารอกูแต่ละไฟนอนตรงยันวางยังไปได้นอนกูยังคงเมากันยันเช้ากูยังไม่พอและกูยังจะเมาคืนที่ไม่ดีทำให้แลที่กูเท้ากูก็เลยมาแล้วลมแล้วก็ซ่ากูยังคงให้กับน้ำบ้องบำรุงดวงกายตั้งแต่น้ำท่อมเพลงกูจะดังกูชูไวรัลฟ้าบนสะทุนแล้วก็ไอป้อมกูกำลัง go to the best กูพยายามจะเป็น best พวกมึงนั้นกลับกูไม่เห็นและสวัสดิ์หนึ่งบนคอต้องมีเพชรกูยังคงให้อยู่กับน้ำบ้องบำรุงดวงกายตั้งแต่น้ำท่อมเพลงกูจะดังกูชูไวรัลฟ้าบนสะทุนแล้วก็ไอป้อมกูกำลัง go to the best กูพยายามจะเป็น best พวกมึงนั้นกลับกูไม่เห็นและสวัสดิ์หนึ่งบนคอต้องมีเพชร
ต้มน้ำท่อมแต่น้ำแข็งเย็นเย็นกับบรรยากาศตอนดึกสั่นหนาวเย็นเย็นเพราะกระแสงเดือนสาดลงในคืนวันเพ็ญ ตอนนี้พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรกันแล้วว่าพวกมึงแม่งไม่มีเหี้ยอะไรทำกูไม่อยากด่าเพราะกูรู้มึงไม่จำมึงไม่รู้เหี้ยอะไรเพราะมึงไม่ฟัง
มึงสร้างอะไรบ้างกู make rap เป็นศัตรูแล้วก็บ้านมึงแม่งอ่ะชอบพูดมั่วพูด fake และอีกอย่างคือมึงชอบพูดมากโทษทีกูไม่ค่อยได้จะว่างกูต้องไปนับเงินเพราะมันเยอะมากเอามาสร้างบ้านหลังไว้ให้มันกว้างอยู่กับมันทีแล้วก็ทุกคนในบ้านRight now it's a diamond ring มันอยู่ที่นิ้วและก็ต้องการพุ่นเอามาเฮลสิบปีเรียนเพราะกับฟังเพลงไปเอวไม่มีแล้วมากคือตอนนี้กูไม่ชิล คือตอนนี้กูไม่ชิล คือตอนนี้กูไม่ชิล
ให้กับน้ำบ้องบำรุงดวงกายตั้งแต่น้ำท่อมเพลงกูจะดังกูชูไวรัลฟ้าบนสะทุนแล้วก็ไอป้อม กูกำลัง go to the best กูพยายามจะเป็น best พวกมึงกลับกูไม่เห็น และสักวันหนึ่งบนคอต้องมีเพชรกูยังคงหาอยู่กับน้ำบ้องบำรุงร่างกายตั้งแต่น้ำซ้ำเพลงกูจะดัง go to viral ฟ้าบนโซนทุนแล้วก็ไอ้ป้อมกูกำลัง go to the best กูพยายามจะเป็น best พวกมึงกลับกูไม่เห็น และสักวันหนึ่งบนคอต้องมีเพชร
Yo, what's up, BJ? Yeah?
ที่พวกมึงทำมันยังเล็กน้อง ตอนนี้พวกกูจะ take off เมื่อกี้เพิ่งนั่งอยู่ในเบนซ์น้อง กูกินอาหารอยู่ใน restaurant พวกมึงมันเป็นอะไรกับเพชรยอมหัวมึงไปไกลอะไรกับเบสบอลหรือว่าพวกมึงอยากจะ test ฮะปืนที่มึงถือมัน fake ก็ Where you gone huh? Where you gone? ได้เอาอยู่ปทุมซิตี้ Where you บอกมาเดี๋ยวพวกกูไปทันที เคลื่อนเป็นม็อบเด็กเฮียนะ celebrity โดนพี่กูช้อน เด็กธรรมดาแบกฝันมาจากไกลบ้านก่อนมีตังค์จำได้ไม่มีใครจ้างตอนนี้กูเดินซื้อของอยู่ข้างในห้างดูเธอฮอตจัดเพราะเธอมีไฟล้านพวกมึงสร้างภาพมึงก็ปัดซีไม่พอใจมึงก็ปัดนี้พวกสนิทกูจะตัดลิ้นมึงเป็นใครถึงมาตัดสินกูว่ามึงแค่ไปวะเดี๋ยวโดนกูแย่ไปซะมึงก็รู้เดียวพวกกูแดงจะรัสอย่าหิวแสงไอ้สันในเวลาคืนพวกกูเป็นแสงจรัส ลั่นที่แขนสะบัดแต่พวกมึงไม่มีสักบาทพวกมึงดีในปากที่พวกมึงทำมันยังเล็กน้องตอนนี้พวกกูจะ take off เมื่อกี้เพิ่งนั่งอยู่ในเบนซ์น้องกูกินอาหารอยู่ใน restaurant พวกมึงมันเป็นอะไรกับเพชรยอมหัวมึงไปไกลอะไรกับเบสบอลหรือว่าพวกมึงอยากจะ test ฮะปืนที่มึงถือมัน fake ก็ Where you gone huh? Where you gone? ได้เอาอยู่ปทุมซิตี้ Where you บอกมาเดี๋ยวพวกกูไปทันที เคลื่อนเป็นม็อบเด็กเฮียนะ celebrity โดนพี่กูช้อน ใครจะ king of melody กู king of melody ความพยายามทำให้กูมาถึงนี่กูจะไปถึงที่แล้วก็พร้อมจะคิวขอโทษตอนนี้กูวงสายไปเรื่องของแก๊งมึงเอาไปขายใครอยากรวยทางแล้วมึงคงต้องขายไตเพียงแค่กูดีดนิ้วก็ทำมึงหายไปเรื่องทั้งหมดกูไม่ได้แค่กูพูดจริงทำจริงได้กูวิ่งให้มา มีบานี่ไฟเป็นสตาร์เพราะว่าพวกกูกำลังบินให้พวกมึงวิ่งตามกันมาแต่มันก็คงไม่ทันคิดที่พวกมึงทำมันยังเล็กน้องตอนนี้พวกกูจะ take off เมื่อกี้เพิ่งนั่งอยู่ในเบนซ์น้องกูกินอาหารอยู่ใน restaurant พวกมึงมันเป็นอะไรกับเพชรยอมหัวมึงไปไกลอะไรกับเบสบอลหรือว่าพวกมึงอยากจะ test ฮะปืนที่มึงถือมัน fake ก็ Where you gone huh? Where you gone? ได้เอาอยู่ปทุมซิตี้ Where you บอกมาเดี๋ยวพวกกูไปทันที เคลื่อนเป็นม็อบเด็กเฮียนะ celebrity โดนพี่กูช้อน Yo, what's up, BJ? Yeah?